โอเคทุกคนครับ วันนี้มาเล่นภารกิจกับ Sam Fisher กันนะครับ กับ Ghost Recon Wildlands เราต้องมาที่เมืองลาครูสตอน3 ทุ่ม ซึ่งถ้าเกิดเรามาที่เมืองลาครูสตอน3 ทุ่มแล้ว นะครับ ก็คือ มันก็จะมีภารกิจของ Sam Fisher เพิ่มขึ้นมานิดหนึ่ง นะครับ เราจะเล่นภารกิจนี้เมื่อไหร่ก็ได้นะ จะบอกไว้ก่อน ชิวๆไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก แต่ว่าผมเล่น จะพูดยังไงดีมันเป็นภารกิจที่ยากมากเลย มาถึงแล้ว
This is Nomad. Go ahead.
มันเป็นภารกิจที่เราห้ามฆ่าใครแล้วก็เราห้ามถูกจับด้วย เราห้ามให้ ใครเห็นด้วย
Remember, don't be seen, don't be heard, and don't drop any bodies.
เป็น โกสจริงๆอ่ะ เป็นอะไรที่แบบยากมากบอกเลย นะ
Hang back, that tango might spot you.
แต่ไม่เป็นไร เราแค่ ไม่ ต้องคิดอะไรเยอะ
Got a grunt with a fucking minigun.
Where you got him?
Close to the container.
นะครับ มีสายตรวจอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง นะครับ เราจะไปดับไฟก่อนนะ เราจะไปดับไฟก่อน ถ้าเราดับไฟได้เนี่ยถ้าเราดับไฟแล้วเนี่ย เราก็จะเปิดโดรนได้ แต่ถ้าเราเปิดโดรนแล้ว ก็ไม่มีปัญหา นะครับ เราคลานกระดึบกระดึบเข้าไป นะ แล้วก็เราก็ยิง แล้วก็กด ปิดไฟ
Noted that better on patrol. Watch out.
เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ เราเปิดโดรนได้เลย กับ Night Vision นะครับ
Got another tango. I got a third.
เยอะเลย มีพวกลูกกระจอกตรงนี้เยอะเลย
That makes five.
นี่คือเราต้องเข้าประตูนี้นะครับผมทุกคน แซมอยู่ตรงนี้ เราต้องเข้าประตูนี้
Enemy marked.
นะ โอเค เราดู map ไปก่อนนะครับเรา ดูโดรนไปก่อน
Deploying drone.
โอเค เราดูว่า ไอ้พวกนี้ มันจะเข้ามาหรือเปล่า ถ้าเข้ามาก็จบอะครับถ้าเข้ามาก็จบ ไอ้นี่ไม่มีอะไรตรงนี้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้จะไปทางโน้นใช่ไหม เราพยายามอยู่ตรงสองตัวนี้ นะครับ โอ้โห มันมากันเยอะเหมือนกันนะ โอ้โห
There's another one. That's 10.
มันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะเนี่ยที่ ไม่มีใครเห็นนะไม่มีใครเห็น ยืนอยู่หน้า ประตูอย่างนี้
Eyes on grunt with a minigun, close to the camp entrance.
อ่ะอันนี้ไปแล้ว ไอคนใครไปไหนบ้างเราต้องดู ดีๆนะ
Yo, eyes on the grunt, close to the camp entrance.
ไอ้นี่จะไปไหนไอ้นี่ ใครวะ
I got one Unidad soldier, close to the camp entrance.
อันนี้ไปทางนี้ อันนี้ไปทางโน้น โอเค
I'm looking at two Unidad riflemen, close to the camp entrance.
อ่ะเรา ไม่ต้องอะไรละเราไปเลย มองซ้ายมองขวาไม่มีอะไรเราก็ไป ไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ รอ
We're up to 15.
โอเค อ่ะรอ กระดึบข้ามก่อนกระดึบข้ามก่อนนะ โอเค ถึงแล้วครับ เราถึง แซมฟิชเชอร์แล้ว
Got eyes on Madgewood.
So, you're what a ghost looks like, huh?
คืออันนี้เป็นจุด
Who's our friend?
This is the CIA gone rogue.
checkpoint 1 จุด จุดต่อไป อีก2 จุดเนี่ย
Stole a whole lot of serious intel out of Langley.
ไม่ยากละ คือผมมันจะพลาด ตรงจุดนี้บ่อย
Scuttlebutt is
มาก
trying to sell it to Santa Blanca.
นะแต่ว่าจุดต่อไปมันไม่ยาก
Santa Blanca.
แล้วจุดต่อไป
If he's selling to them, what's he doing in the Unidad camp?
คือการบู รัวบูอย่าง เดียวเลย
I'm thinking he's trying to buy protection.
Huh.
นะ เดี๋ยวผมจะเรียกแก๊งผมเข้า
Didn't work out too well for him, did it?
He got
มา
Moving that chopper.
exactly what he deserved.
Stay low.
Let's have a look what we got here.
แล้วก็ มีการวิ่งหนีกัน พยายามอย่าตายรอบแรก เพราะว่า
Son of a bitch.
การตายรอบแรก
What?
มันจะทำให้เราเสียเปรียบ
Put the Langley intel on the Unidad server.
มาก
Now, I can hack this, but the problem is as soon as I open that door,
นี่แหละ เฮียบอกว่าต้อง
we're going to have a whole lot of undesirables come looking for tangos.
ใช้เวลา
What do you need from me?
I need you up top pulling security. Look, the problem is this is going to take some time. I gotta
โอเค
hack the server, download the Langley files, and then bleach the hard drive. Okay.
อ่ะ
Unidad shows up, you turn on that faucet.
เดี๋ยวผมเรียก แก๊งมา regroup ก่อนนะครับ
Ooh,
อ่ะผม เรียก
Enemy incoming!
แก๊งมา regroup
Keep him busy. This'll take a minute.
แล้วก็ Guns for Hire ด้วย มาช่วยให้หมดเลยตอนนี้
Got a call to the rebels for some reinforcements.
นะ
You should see our
ตอนนี้เนี่ย
Aguanten, aguántenlos un poco más. Los refuerzos ya salieron hacia su posición.
มันจะยากตรงนี้แหละ มันจะเริ่มยากขึ้น
I'm opening fire on these shitheads.
อ่ะ
Target eliminated.
ยังไง ถ้าปิดไฟแล้วเนี่ยมันจะง่ายขึ้นหน่อยนะ
Matchwood, how's that hack coming along?
Yeah, I'm gonna need 2 bites.
Faster would be better.
โอ้
Sniper. Sniper's got us targeted. We got a fucking man down. Man down over here.
โอ้
We got the fucking helo.
ต้องพยายาม พวกเราก็คือตายหมดแล้วเหรอ โอ้ ใครยิงอ่ะ
Take cover.
ไม่ไหวแล้วนะ
More Unidad incoming. We could use a hand up here.
Hold your ground. I'm nearly there.
Fuck.
ไงอีกอะ โอ้โห กูอยากฆ่าแซมจริงเลย
Fucking hell.
โอ้โห คือไม่มีใครช่วยกูด้วย
Sniper, get down!
เร็ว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  อ่ะมึงไปช่วย
Shit, that still hurts.
เอา เอาเชี่ยละใครเนี่ย เฮ้ย อย่านะมีคนช่วยกูหน่อย พวกมาช่วยกูหน่อยเร็ว มาเร็วๆ ตายละ มันจะช่วยยังไงเนี่ยตอนเนี้ย
A todas las unidades, comiencen el ataque.
ได้ยังอ่ะ
The hack's complete.
โอเค
Call the lady. Get us a rally point.
Nomad to Bowman. We're good to exfil. What's the RP?
I'm sending the coordinates now. Did Matchwood get what he needed?
Affirmative. Nomad out.
หนีก่อนหนีก่อนเลยหนีเลย หนีอย่างเร็วหนีอย่างเร็วเลย หนีอย่างเร็วเลย ตอนนี้นะเราต้องหนีอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ โอ้โอ
Unidad chopper, stay low.
Frag out.
Chopper, down, down.
โอ้โอไหนอะ chopper
Apache's got its sights on us. Take cover.
อยู่ไหนอีกมีไหม เฮลิคอปเตอร์อยู่ไหน ยิงยิง ยิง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 
Apache's targeting us. Get to cover.
โอเคหมดละหนี หนีก่อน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  โอเคครับ ตอนนี้ก็ เอาเฮลิคอปเตอร์อยู่ไหน
Clear.
ไปเอาเฮลิคอปเตอร์
How you guys holding up?
ไหน
Unidad bird approaching. Stay down. Looks like we've riled them up.
I'm engaging tango. Down, get down, chopper.
โอ้โอ้ ตายแน่ อ่ะโอเคห มดไปหนึ่ง
Good hit on the helo.
โอ้ยตายละ โอเค ไปที่เฮลิคอปเตอร์เดี๋ยวนี้เลย
Clear over here.
เดี๋ยวนี้เลย ตอนนี้ไม่มีเฮลิคอปเตอร์อยู่เรา ตีเดี๋ยวนี้เลย
I'll fly.
ขึ้นเลยขึ้นเดี๋ยวนี้เลย โอเค หนีเลยครับตอนนี้หนีอย่างเดียว4 กิโล โอเค
The team's not bad. Not as good as me. You're not bad.
หวังว่าจะ ไม่มีอะไรนะ
I might tell you you're full of shit, but I know what crybabies you sailors are.
ตรงนี้
So,
3 กิโล
what's this all about?
That CIA jackass back there stole intel on a hot shit new technology. Now, he figured the cartel could use it to get its product across borders
ถ้าจบ mission นี้ได้นะโอ้โหพูดตรงเลยจะไปทำบุญหลายรอบ
without detection.
เลยเนี่ย
But let me tell you, it's something that's much, much more dangerous than that.
You don't know what this tech is, or
พรุ่งนี้เช้า ตักบาตรด้วย
you're just not telling?
What we've got here is the kind of war-fighting gadgets that'll put you and me out of business.
บอกเลย โอ้โหอย่างแรงอ่ะ
And it's got the higher-up sweating bullets.
สุดๆจริงๆเลยไม่น่าแบบ เป็น mission ที่ทรหดมากเลยอ่ะ อย่าไปเจออะไรตรงนี้อีกนะคือจบแล้วนะ mission เนี้ย มาออกมา โอ้ยในที่สุด แซมฟิชเชอร์มึงเอากูตายนะแซมฟิชเชอร์
Linda, how you doing? You're looking good, real good.
แซม
It's Karen today. You look like you've clocked some miles since we last spoke.
Yeah, a few. I've heard they don't make them like me anymore. There was this other guy, though, Army infiltration.
แซม คิดถึงแซมเหมือนกันนะผมเล่น Splinter Cell มา ทุกภาคแล้วเหมือนกันนะ
He wore a bandana or something.
ช่วงที่ยังไม่ได้ทำวิดีโออ่ะ
I heard he finally retired.
Really?
Yep.
It's only me.
Sam.
Yeah.
You got it.
I do.
ในที่สุดก็เล่นได้ ก็คือนี่คือวิธีเล่นที่ง่ายที่สุดสำหรับ
I'll be delivering it personally.
คนที่ยังไม่แบบคนที่รู้สึกว่า
Grim sent word.
อันนี้ผ่านยากนะ
About what?
Chairman of the Joint Chiefs says there's a possible anti-quibble.
คือ เริ่มต้นอ่ะ คือเราไปประตูหลัง เราไปปิดไฟ
I can get you airborne in 1 hour.
เราไปปิดไฟ เสร็จแล้ว เราดูจังหวะ คือพอเราปิดไฟปุ๊บเนี่ย
Really? You know, a guy once said,
โดรนเราเล่นได้แล้ว
the price of success is hard work and dedication.
พอเราวิ่งโดรน ได้ เราก็จับจังหวะของพวกรปภหรือว่าพวกทหาร
Yeah.
ที่ กำลังเฝ้า
Can the shit, just call me Sam.
แซมฟิ ชเชอร์อยู่
Look, you're real good at what you do.
แล้วพอ เรา
You watch your six, huh?
จับจังหวะทหารได้เนี่ย เราก็จะรู้ว่าเราควรจะเข้าเมื่อไหร่
An hour, huh?
เรา ควรจะเข้าไปในประตู
That's right.
You got any coffee?
This is Bolivia. Of course there's coffee.
พอเราเข้าไปในประตูได้ก็จบ mission นั้น ไอ้ checkpoint ตรงนั้นไม่ checkpoint หรอกก็คือการสู้ไอ้การจบจุดแรก อันนั้นคือจุดที่ยากที่สุดของเกมเลยนะ คือการเข้าไปโดยที่เงียบๆ โดยที่ไม่มีใครจับได้นะ แล้วก็ ต่อไปเราก็ต้อง protect Sam Fisher ไอการ protect Sam Fisher เนี่ยทุกคนก็คือ เราต้องเรียกทหาร จ้างรับจ้างมาให้เยอะที่สุด แล้วก็เราต้องเรียก กลุ่มเราเนี่ยเข้ามา regroup กับเราให้มากที่สุด เร็วที่สุด พอเราได้แล้วเนี่ยเราก็ยิงอย่างเดียวเลยโหมยิงอย่างเดียวเลย น่าจะยิงได้ประมาณสัก5 นาทีนะ พอยิงเสร็จแล้วเนี่ย เราเผ่นแซมฟิชเชอร์บอกว่าให้เราวิ่งหนี เราวิ่งอย่างเดียวเลย เราไม่ต้องรอ เราไม่ต้องดูจังหวะอะไรเลยนะ เราไม่ต้องดูจังหวะว่าไอ้พวกทหารอยู่กี่ตัวอะไรไม่ต้อง เราหาจังหวะเราวิ่งอย่างเดียว คือเราวิ่งหาทางออกอย่างเดียวเลย วิ่งวิ่งวิ่งหนีอย่างเดียว เพราะว่าทหารส่วนใหญ่มันจะไม่วิ่งตามเรานะ เราจะวิ่งอย่างเดียว พอมาถึงจุดจุดหนึ่งเฮลิคอปเตอร์จะตามเรา เรายิงเฮลิคอปเตอร์ให้หมด พอเรายิงเฮลิคอปเตอร์หมด เราก็ออกจากนั้นได้โดยไม่ยาก นะครับ อันนี้เป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดแล้วก็ ไม่แบบ เป็น damage น้อยที่สุดอะ แล้วก็เร็วที่สุด โอเคครับ จบแล้วกับ Sam Fisher เดี๋ยวไปเล่น Story Mode กันต่อเลยดีกว่า เหนื่อยละ